ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับท่านหนึ่งแสดงความรู้สึกแบบนี้ครับ พ่อติดตามสังเกตมาหลายคลิปแล้วนะครับ ที่เห็นอีหลาน้อยหน้าร้านสะดวกซื้อ และมีสุนัขเร่ร่อนเนี่ยวิ่งเข้ามาหาน้องโดยอัตโนมัติอยู่บ่อยครั้ง เหมือนน้องหมาเขารู้ว่าคนนี้คือคนใจบุญมาแล้ว เราต้องไปหาแล้วก็ไปขออาหารนะ สังเกตมาหลายคลิปวิดีโอแล้วครับ อย่างผมเองเนี่ยเดินหน้าร้านสะดวกซื้อหมาเนี่ยก็จะนอนอยู่เฉยๆแค่มองหน้าเราเท่านั้น แต่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เวลาน้องเดินไปหน้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็จะมีเหล่าบรรดาน้องหมาครับทุกคนวิ่งเข้ามาหาน้องแล้วก็เข้ามาขออาหารจากน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ทุกคนคิดเหมือนกันไหมนะครับ อุ๋งอิ๋งไม่เหมือนคนอื่นเด้นะครับ คนอื่นไม่เหมือนอีหลาน้อย แปลกเหมือนกันนะครับ นี่คือข้อความของชาวเน็ตนะที่มาแสดงความคิดเห็นครับทุกคน หลังจากที่คุณครูหมอนอิงนะครับ ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอดังกล่าวนี้เอาไว้ครับทุกคน อุ้มอิมก็สังเกตมาหลายคลิปครับทุกคนเป็นแบบที่คุณพ่อท่านนี้พูดจริงๆนะครับ และล่าสุดเนี่ยครูหมอนอิงได้โพสต์คลิปวิดีโอนี้เอาไว้ครับ Facebook ครูหมอนอิงครับ ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอคลิปนี้เลยนะครับ อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยกำลังเอาขนมครับให้เหล่าบรรดาน้องหมาครับทุกคนนะครับ โดยครูหมอนอิงเนี่ยได้เขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่า ขนมก็มีเท่านี้อุ๋งอิงก็ยังแบ่งให้น้องหมานะครับ นี่เป็นข้อความสั้นๆ แต่ได้ใจแฟนคลับสุดๆครับ ทุกคนถ้าทุกคนได้เห็นคลิปวิดีโอดังกล่าวเนี่ยโอ้โหน้องหมาเนี่ยนะครับทำไมเขาต้องไปหาอุ๋งอิงด้วยนะครับ เพราะว่าสัตว์เหล่านี้เนาะเขารู้ว่าใครใจดีใครใจร้ายถูกไหมครับ นี่คืออุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับที่กำลังนะครับให้ขนมน้องหมาอยู่ แล้วก็มีหลากหลายเหตุการณ์ครับที่น้องเนี่ยได้มีการแบบว่าป้อนเองกับมือเลยก็มีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอุ้มอิมก็นะครับคำนึงถึงความอันตรายของน้องด้วยเนาะเวลาที่น้องไปป้อนเนี่ยกลัวมันกัดไม่ใช่อะไรอุ๋งอิงคือไม่กลัวหรอกคือน้องเป็นคนใจบุญมากๆ แล้วก็เชื่อว่าน้องหมาน้องแมวเนี่ยไม่ทำร้ายอุ๋งอิงแน่นอน แต่ว่าสิ่งที่อุ้มอิมเป็นห่วงก็คือกลัวคือตัวเราเองครับทุกคนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับคิดเหมือนอุ้มอิมไหมเวลาเราไปหน้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยเอาจริงใจเราเนี่ยอยากจะให้นะอยากจะซื้อให้เขาอยากจะป้อนเองนะครับแต่สิ่งที่กลัวที่สุดคือกลัวมันกัดนะทุกคนแต่อุ๋งอิงคือน้องไม่กลัวเลยอ่ะไม่กลัวว่าน้องหมาน้องแมวเนี่ยจะกัดน้องเลยอ่ะคือบางทีแห่ไปหาอุ๋งอิงแบบ สี่ห้า ตัวนะครับน้องก็ให้ขนมเท่าที่ตัวเองมีเนี่ยน้องก็ให้ทั้งหมดเลยนะครับอุ๋งอิงน่ารักมากถือว่าเป็นนางฟ้าของน้องหมาน้องแมวเป็นนางฟ้าของเหล่าบรรดาสรรพสัตว์เออบนโลกใบนี้เลยก็ว่าได้สำหรับอุ๋งอิงเนาะนะครับน่ารักมากแล้วก็อุ้มอิ่มเองเนี่ยครับทุกคนเคยมีประสบการณ์ เจอแมวกัด เจอแมวกัดจนได้เข้าโรงพยาบาลนะครับ เราก็เลยกลัวมาตั้งแต่ตอนนั้น แล้วเราเห็นอุ๋งอิ๋งเนี่ย แล้วเรายิ่งเห็นคลิปวิดีโอที่ครูหมอนอิงเนี่ยได้โพสต์เนี่ยครับทุกคนเรารู้สึกว่าโอ้โห ทำไมน้องไม่กลัวเลยเนาะทำไมน้องแบบ น่ารักจังเลยอะ่ะ เนี่ยอุ๋งอิ๋งก็คือแบบมีการโยนให้กินไปด้วย แล้วก็โยนให้น้องหมาน้องแมวไปด้วยนะครับ น่ารักมากแล้วก็น้องเป็นแบบเนี้ยนะครับ ตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรแล้วนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เข้าวงการมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่เร่ร่อนหรือว่าด้อยโอกาสนะครับ เด็กผู้หญิงคนนี้ครับมีแต่สิ่งดีๆมอบให้คนอื่นอยู่เสมอครับทุกคน เห็นไหมทุกคนคือสุนัขแบบตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะถ้าเป็นเราเนาะเราก็กลัวนะ อ่ะทุกคนดูเลยเนี่ย นะครับ และมีหลายเหตุการณ์อย่างอย่างบางทีน้องไปซื้อลูกชิ้นมาอย่างเงี้ยครับทุกคน แล้วเห็นน้องหมาเดินมาแบบเดินมาตัวนึงแล้วก็เหมือนกับจะมาขอน้องอ่ะ อุ๋งอิ๋งแบบไม่พลาดนะครับที่จะเดินเอาไปให้น้องหมาแถมป้อนด้วยนะ ป้อนเองกับมือด้วยนะ ทั้งที่ตัวเองเนี่ยแต่งชุดสวยๆอยู่วันนั้นจำได้เลย น้องแต่งเป็นชุดหมอลำแล้วอะ แล้วทีนี้มีน้องหมาเดินเข้ามาหาน้อง น้องเอาเอาลูกชิ้นถ้าจำไม่ผิดเนาะเป็นลูกชิ้นเอาไปให้น้องหมา เนาะครับน่ารักมากอุ๋งอิ๋งน่ารักมากครับแล้วพี่หมอนอิงก็เผยความรู้สึกนะครับคนกดไลค์เป็นหมื่นเลยนะ นะครับอ่ะคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าบริวารเพียบนะครับคนนี้น่ารักมากมายนะครับนางเป็นแบบนี้แหละนะครับจะไม่ให้หลงรักนางได้ยังไงนะครับ ตาฮักจ้านะครับเยี่ยมมากเลยลูกสาวนี่แหละคนมีบุญนะครับตัวเล็กๆน่ารักนะครับตาฮักตาแพงรู้จักแบ่งปันนะครับ นะฮะ อ่ะนะครับทุกคน นะครับ แล้วก็มีแฟนคลับ นะครับทุกคนแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปแสดงความคิดเห็นบอกว่า อย่าดราม่านะคะฝากถึงน้องอุ๋งอิ๋งได้ไหมหมาที่บ้าน ช่วยเหลือหมาที่บ้านด้วยได้ไหมคะ หลังจากนั้นคือแฟนคลับก็คือเข้าไปช่วยเหลือนะครับ อ่ะนะครับก็คือเข้าไปช่วยเหลือกันนะครับทุกคน อ่ะบางคนก็บอกว่านี่แหละเขาว่าคนไม่ลืมชาติเกิดนะครับเป็นแบบไหนก็ย่อมทำตัวแบบนั้นคนบางคนดังแล้วจะไม่เป็นแบบนี้ นะครับใครก็ อ่ะอันนี้ก็คือเป็นคอมเมนต์จากชาวเน็ตนะครับ บางคนก็บอกว่าอุ๋งอิ๋งน่ารักมากน้องคือ นางฟ้าตัวน้อยที่มีจิตใจเมตตานะครับให้กับเหล่าบรรดาสรรพสัตว์นี่นะครับ บางคนก็บอกว่าพ่อติดตามสังเกตเห็นหลายคลิปแล้วนะครับ หลาน้อย แวะหน้าร้านสะดวกซื้อจะมีหมาเร่ร่อนวิ่งเข้ามาหาอยู่บ่อยๆ เหมือนน้องหมาเขารู้ว่าคนนี้คือคนใจบุญมาแล้ว เรานะครับต้อง ไปหาแล้วก็ขออาหารกินประมาณนี้ ปกติพ่อเป็นคนอื่นเนี่ยหมาเขานอนอยู่เฉยๆนะ แค่มอง แค่แค่มองเราแค่นั้นไม่เหมือนหลาเด้แปลกคือกันนะครับ ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีคนอื่นคิดเหมือนผมไหมนะครับ บางคนก็บอกว่าสัญชาตญาณของหมามันรับรู้ครับ บอกฟังอีกหนึ่งนะครับ บอกนั่งก็นั่ง คืออุ๋งอิ๋งเนี่ย บอกให้น้องนั่งก็นั่งจริงๆนะอ่ะถ้าทุกคนได้ได้ไปติดตามดูนิ้วมิมอ่านคอมเมนต์ชาวเน็ตเนาะให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ เป็นคนใจบุญอีหลีอีหลาน้อยนะครับ นี่คือข้อความครับจากแฟนคลับนะครับที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับ บนบนโซเชียลนะครับทุกคน นะอ่ะอันนี้มิมก็เอาคอมเมนต์ที่แบบว่า นะครับ ที่คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเนี่ยมาฝากทุกคนเนาะ นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเอาคลิปอุ๋งอิ๋งเนี่ยที่ให้อาหารน้องหมาน้องแมว มาฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ น่ารักไหมสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับ คอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ รักทุกคนครับ